กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมาที่ ศาลปู่เจกหรือว่าศาลอากงสองเก่าอีกครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าอย่างที่คุณป้าบันผือบอกว่ามื้อนี้สิมีนาคน้อย เพิ่นมานั่งเอาเลขอยู่ที่ศาลปู่เจกเพราะนาคน้อยคนนี้เพิ่นจะมีเส้นเกี่ยวกับวิญญาณจังซี่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตามจริงนั่นเพิ่นนั่งเอาไปแล้วครับรอบหนึง แต่หลายวันที่ผ่านมาแล้วคือคือเว้าง่ายๆครับมื้อนี้ก็น่าจะมานั่ง เพื่อว่าจะมาซ้ำเบิ่งตัวเลขว่าเป็นตัวเก่าหรือบ่หรือจะเป็นตัวใหม่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอก่อนครับต้องรอนาคน้อยก่อน เดี๋ยวครับท่านผู้ชมลองไปฟังเบิ่งเนาะ พอเที่ยงเองก็ได้คลิปเสียงที่เพิ่นคุยกันกับป้ามา แล้วก็เว้าได้คุยกันได้จากันว่า ตัวเลขมันเป็นตัวใดแล้วเพิ่นสิมาซ้ำให้หรือบ่จังซี่นะครับท่านผู้ชมเราลองไปฟังเบิ่งกับคุณป้าอยู่บ้านผือเลยเนาะครับเนาะ เป็นเสียง โทรศัพท์คุยกันครับผม
แม่แต่อัน แม่เพิ่นขายของอยู่หน้าทางไกลป้อมตำรวจมากราบ
อืม
บอกแม่แน่บอกแม่แน่เพิ่นว่าพวกนั้นก็กราบปู่เอ้ยขอแน่ขอแน่เพิ่นว่า
เออ อืม
หนูเขียนเลขให้เขาสามขุม
บ่ อิหยังล่ะเนี่ย
เจ็ดแปด เจ็ดแปด แปดห้า ห้าเก้า
อืม
แล้วก็วงกลมอย่างดีเลยเด้แม่วงกลมแดงจึงคือแล้วยังไหวบอกอัน
บ่
ไปขอเงินยายว่าว่าว่าซื้อหวย
<laughs>
ว่าหนูขอเงินไปซื้อเลขแน่ว่าว่าซื้อเลขอย่างไรเจ็ดแปดว้ายใช่ไหมมึงมาคือกูเพิ่นว่ากูฝันเห็นมึงเมื่อคืนเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ถามอยู่กูฝันเห็นมึงเมื่อคืนมึงได้เลขตัวใดโอ้ยนี่ล่ะหนูฝันเมื่อคืนว่ามีคนมาขอเลขหนูเราเขียนให้เขา
อืม
เจ็ดแปด แปดห้าแล้วก็ห้าเก้าเลขสามขุมวงกลมให้เขาแดงจึงครึ่งกันยังวะ
อืม
แม่ว่าโอ้ แม่ว่าหนูก็สิซื้อเจ็ดแปดนี่ล่ะขอเงินเพิ่นมื้อเช้าสามร้อยเลย
อันวงกลมบ่ถึงสามตัวนั่นบ่
แม่น
โอ้ตัวเดียวก็บ่ให้เนาะคัก
แดงจึงครึ่งแต่ว่าเจ็ดแปดนี่ต่ำตาแห้งเลยแม่
ๆโอ้ บ่
เจ็ดแปดนี่ต่ำตาแห้งว่าแบบโอ้ยคักแห้งเลยว่ะ
อืม
มีแต่คนมากราบขอแน่ปู่เอ้ยขอแน่
อืม
เขาแม่มันขายของอยู่หน้าทางไกลป้อมตำรวจนะ
อืม
เพิ่นหนูก็บ่ค่อยรู้จักเพิ่นดอกเพิ่นบ่สนิทปานใดนะแม่ของหมู่นั่นล่ะ
อืม
เพิ่นหนูก็บ่เคยเว้ากับเพิ่นปานใดแหละเพิ่นมากราบนี่ว่า
อืม
ให้แม่แน่ให้แม่แน่เพิ่นว่า ก็ยังเขียนเลขสามคมเมื่อคืน
อืม
เลยว่าโอ้
บัดนี้อันไอ้ตัวใดล่ะคะ
เว้าเบา หนูมาเจ็ดแปดแล้ว
บ่ อืม
แต่ว่าเลขสามคุ้มหนูก็ซื้อไว้เยอะดอกตัวละสามสิบตัวละยี่สิบ
อืม
สิมาตอนไหน
แต่ว่าหนูบ่ถิดสิบห้าหนูดอก
ประมาณ
อืม
สิบห้าที่ฝันว่าไปซื้อแหวนสองวงนั่นล่ะเขาถามเขาราคาจักบาทเขาบอกว่าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เพิ่นบ่บอกว่าพันห้าได้แนวเขมรเนาะ
อืม อืม
เขมรก็บอกหนึ่งห้า ศูนย์ศูนย์กันนะ
อืม
ก็เลยซื้อไว้อยู่ดอก สิบเด็กสาวคือมันมา
อืม
แต่ว่าโนว่าเลขหามันต้องมาล่างเด้อ
อืม มาบ่มาก็ฮู้กันมื้อแลงนี่แหละเนาะ
หนึ่งห้า
ว่าค่ำๆพุ่นล่ะว่าสินั่งสมาธิเพราะว่า อันที่พาแม่พูนเพิ่นไปนั่งเฝ้านะเราหูจักเว้าเด้เราหูจักถามเวลานั้นนะ
อืมอืม อืม
ให้เราค่อยๆถามหนูบอกว่าสามแปดเราสิค่อยๆถาม
ประมาณจักโมงค่ำค่ำ
อย่าถามโบกเวกหลายสินะ
อืม
แม่นถ้าหนูแบบ ทิศหนูไปฮอดพวกเพิ่นแล้วก็ให้ค่อยๆถามสินะ
อืม
ถ้าเพิ่นบอกว่าก็สิบอกฟังคือว่าหั่นแต่ว่าอย่าหลงเด้แหมเพิ่นบอกเลขหกโตมาแล้วได้รอบแรกน่ะนะ
อืม ป้าจำได้อยู่รอบแรก
เออเจ็ดแปดเก้า
อืม
สี่ห้าเก้ายังวะ ยังบอกว่าเอ้เพิ่นสิบอกตัวเก่าบ่เนาะ มันก็บอกว่าก็แม่น่ะค่ำๆมืดๆน่ะมันบ่มีคนมันเงียบๆน่ะดิ
มืด
อืม
ลองเบิ่ง
ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่นาคน้อยเพิ่นโทรมาคุยกันกับคุณป้าบ้านผือแล้ว เพิ่นก็บอกตัวเลขมาว่าเป็นงวดก่อนที่เพิ่นนั่งได้ก็เป็นเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ สี่ห้าเก้า เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าเก้าครับลาเลขตัวหนึ่งที่เพิ่นว่าถิ่มบ่ได้ก็คือหนึ่งห้าที่เพิ่นฝันว่ามีคนเอา แหวนมาให้ล่ะครับผม ครับ พอเที่ยงหลังจากที่ได้ฟังจาก คุณป้าคุยกันกับนาคน้อยเป็นที่เรียบร้อยพอเที่ยงก็ได้เดินทางกลับครับเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำพอเที่ยงก็เลยบ่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนาะฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็เลยรอสายโทรศัพท์จากคุณป้าครับผมเดี๋ยววันนี้คุณป้าเพิ่นโทรมาหาแล้วก็ลองไปฟังเบิ่งครับท่านผู้ชมว่านาคน้อยเพิ่นจะบอกเป็นโตเก่าหรือว่าอาจจะเป็นโตใหม่อย่างซี่นะครับท่านผู้ชมไปเลยครับไปฟังกับคุณป้าเลยครับ
นั่นล่ะ อันแดงๆข้างในนั่นล่ะมันอยู่หันเลขน่ะ
โอ้ ตัวตัวหนังสือจีนที่คำว่าฮกกันบ่
แม่น
ที่ผมเอาไปติดไว้ในกลางศาลน่ะบ่
เออเออที่แดงๆค่ะค่ะ ใช่
มันจะขึ้นตัวใดแน่ก็ป้า
ที่ที่ อัน อันข้างขวาที่เฮาเฮานั่งนี่ ข้างซ้ายนี่ เห็นเป็นเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้า
ครับ
แล้วก็อันอันข้างขวานี่เห็นเป็นห้าเก้า
เห็นเป็นห้าเก้า
เก้าเออ
ห้าเก้าแม่นบ่
อัน แมน
เจ็ดแปดเก้ากับห้าเก้า
แมนแล้วก็เพิ่นว่าตัวเก่า
อันแต่ ตะกี้ที่ยังว่ามีสี่สี่ห้าเก้าบ่แม่นบ่
อันละ สี่ตัดออกไปเพิ่นว่า
โอ้ วันนี้เห็นแต่ห้าเก้า
ประเทศจำจำได้ว่าเลขหกตัวนั่น
เจ็ดแปดเก้า
ที่เพิ่นให้
แล้วก็
ห้าสี่เก้า
แม่นห้าสี่เก้าโอ้เพิ่นจะตัดสี่ออกให้เหลือแต่ห้าเก้า
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
มันเร่งแล้วเร่งอีกแต่เห็นเจ็ดแปดเก้าอยู่ข้างทางซ้ายเลยเนาะเวลาเขานั่งเนาะ
แมนครับแมน
ว่ามีข้างขวานั่นหาเก้าเห็นตัวบอกน้อยมึงแม่พูดเพิ่นว่าปล่อยก็เห็นเพิ่นว่า
ห้าเก้าก็เป็นห้าหกได้เลยเนาะเพราะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
เออนั่นล่ะอันอันเพิ่นว่าเพิ่นตัดสี่ออก
อืมตัดสี่ออกเป็นเจ็ดแปดเก้ากับห้าเก้า
เออเพิ่นว่า เออมาอีหยังให้ตัวเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าตัวเดิมนั่นล่ะ
อ๋อ
ปูปูเจกลงอะเย็น
ครับ
อันอันคือปูมันก็ลงเลยยายพูดว่านั่นล่ะ
ครับ
เจ็ดแปดเก้าห้าเก้า
ครับโอ้ยขอบคุณหลาย
ตัวเก้าหกตัวนั่นล่ะ
ขอบคุณหลายๆป้าขอบคุณหลายๆครับที่ให้ข้อมูล
นะ อ่าอ่า
อ๋อป้าเขาก็มาบ่ได้นี่
อันอันอันพอพูดนั่นล่ะโทรไปยายพูดเนี่ย
อ๋อครับครับครับโอ้ยขอบคุณขอบคุณ
โทรไปโอ้ยว่าจะมาหอดเพื่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าว่า
ห้าเก้า
ครับ
แม่นห้าเก้า
เด็กตัวเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าตัวเก่าตัวใดเนาะว่า เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าเก้านั่นล่ะแล้วว่า
ครับ แต่ว่าแต่ว่าบัดนี้เพิ่นสิตัดสี่ออกวันเสาร์ตัวท้าย
แม่นแม่น
มันก็เลยเป็นก็เลยเป็นเหลือแต่เจ็ดแปดเก้ากับ ห้าเก้า หรือว่าห้าหกแต่สีเนาะป่าเนาะ
แม่น แม่น
ครับครับครับโอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เพิ่นว่าหาเก้านั่น ไงแดงจริงคืนอยู่เพิ่นว่า
อืม แดงจึงครึ่งตัวบักใหญ่เลยบ่
สงสัยจะเป็นเลขลาง แม่น
ครับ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 ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินล่ะครับ ที่พ่อเทืองได้โทรคุยกันกับคุณป้าอยู่บ้านผือ คุณป้าเพิ่นก็บอกว่าหน้าขี้น้อยเพิ่นไปนั่งเอาช่วงค่ำๆครับท่านผู้ชมไปสองคนกับ คุณแม่พูน ครับผม แต่ว่าตามจริงนั่นตัวเลขเพิ่นได้ไปแล้วล่ะครับเป็นเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สี่ห้าเก้า แต่ว่าคุณป้าโทรมาบอกว่าเที่ยงช่วงค่ำๆกะ บอกว่าหน้าขี้น้อยเพิ่นพอดีปูเจกเพิ่นลงครับปูเจกลงหน้าขี้น้อย ปรากฏว่าปูเจกบอกว่าเป็นตัวเก่านั่นล่ะตัวเก่าตัวใดก็คือเจ็ดแปดเก้า แต่ว่าอีกสามตัวสี่ห้าเก้าเพิ่นให้ตัดออกเลขสี่ครับให้เหลือแค่ห้าเก้า ก็คล้ายว่าสามตัวบนก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้า สองตัว ก็จะเป็นห้าเก้า แต่ว่าก็หลายคนหลายท่านครับท่านผู้ชมที่เพิ่นบอกว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่เป็นตัวเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้ว ห้าเก้าก็อาจจะเป็นห้าหกได้เนาะ แม่นบ่ครับท่านผู้ชม อย่างปู่เจคนบอกหน้าขี้น้อยครับก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้าหรือว่าห้าเก้าหรือว่าห้าหก ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ พอเที่ยงเองก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปเพื่อว่าไปเป็นแนวทางครับผมไปเป็นแนวทางในการตัดสินใจของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะ ท่านใดชอบก็จัดครับผมขัดกับผ่านเพราะว่าตัวนี้เป็นเลขของหน้าขี้น้อย ที่เพิ่นมีเส้นเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองบ่เห็นนี่แหละครับเพิ่นไปนั่งเอาแต่ก็ยังที่พระเทืองบอกไปล่ะครับเลขเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าเก้านี่เพิ่นได้ไปตั้งแต่หลายวันล่ะครับแต่ว่าเพิ่นมานั่งมื้อนี้เพื่อว่าจะมาถามมึงอีกว่าเป็นตัวเก่าบ่หรือเป็นตัวใหม่จังซี่นะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าปู่เจกเพิ่นลงมาก็ให้ตัวเก่าครับผม ครับท่านผู้ชมคลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับมันหมานกันสู่ทุกคนงวดของวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อย